นี่มันไม่ใช่เวลาพัก มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้
คือบิวเขาไม่สบายค่ะ
ไม่สบาย แล้วทำไมถึงไม่ไปกินยา
ผมไม่มีเงินจ่ายค่ายาครับ
จ่ายค่ายา จ่ายทำไม ยาในไซต์งาน คนงานทุกคนก็สามารถเบิกได้ฟรี
ไหนคุณกิ๊กเขาบอกว่า
ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าพวกเธอเจอปัญหาอะไร แต่ถ้าพวกเธอไม่พูด ฉันจะไปหาคำตอบเอง
คุณกิ๊กเขาเป็นคนสั่งค่ะ เขาบอกว่าถ้าป่วยก็ห้ามพัก ถ้าจะเอายาก็ต้องจ่ายเงินค่ะ บิว หน้านายดูซีดจัง เป็นไข้หรือเปล่า
ไม่หรอก ฉันแค่เหนื่อยๆนะ
บิว ไปนั่งพักก่อน ฉันว่านายไปพักก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวจะแย่เอา
ไม่ได้ ถ้าฉันหยุดงานตอนนี้ หัวหน้าต้องไล่ฉันออกแน่ แล้วถ้าฉันตกงาน ฉันจะไม่มีเงินไปไถที่นาคืน
ทำอะไรกัน จะอู้งานกันเหรอ
หัวหน้าคะ บิวเขาไม่ไหวแล้ว ให้เขาไปพักก่อนได้ไหมคะ
ป่วยก็ไปหายากินสิ ที่นี่ที่ทำงานไม่ใช่โรงพยาบาล
หัวหน้าครับ ผมขอเบิกยาแก้ไข้กินได้ไหมครับ
แผงละ100
100เลยเหรอครับ
บริษัทไม่มีนโยบายให้ยาฟรี ถ้าอยากได้ก็จ่ายมา แต่ถ้าไม่มีก็อดทนเอา